เออแพ็คอึ่งไข่ล่ะพี่น้องบาทนี่เอา แพ็คอึ่งไข่อันนี้ไข่ล้วนๆเนาะตัวนี้เนาะ
ไข่ล้วนๆ
เอา
ไข่อีหลีอีหลอ
แพ็คมาแพ็คมาตัวนี้ไข่อีหลีอีหลอ สั่งกิโลพี่น้องเบิ่งน้ำกันพร้อมนะครับเนาะ
ไม่ได้ไข่มาเอาตัวที่
เอา มันนั่นไข่ ไข่หน่อย
เออเอาแพ็คตัวไหน
แต่ตัวบ่ไข่นี่หลาย <laughs> ตัวไข่นี่หน่อยเนี่ยพี่น้องครับคัดออกแล้วนะครับอันนี้คือไข่เนาะตัวน้อยนี่ก็ไข่มันบ่นี่
ไข่
โอ้ยนี่หน่อยก็มีไข่เนาะ วันแม่งสดิ่ง เฮ็ดเป็นถุงละโลนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวลงตู้ เย็นในพี่น้องก่อน อันนี้ตัวไข่บ่ใหญ่นี่
ไข่ผิด
โอ้พี่ตัวไข่อยู่กลางพี่น้องโอ้ตัวบ่ไข่คือหลายเถอะ
จังหวะ
อึ่งผูนี่โลละสองร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับอึ่งไข่โลละสี่ร้อยครับ นะครับนี่ตัวไข่มันคัดออกมาอยู่กลางนี่นะครับตัวนี้บ่ไข่นะครับตัวบ่ไข่นี่โลละสองร้อยนะครับเดี๋ยวจะน็อก น้ำแข็งส่งให้พี่น้องเลยนะครับตัวไข่นี่โลละสี่ร้อย ตัวนี้ก็โลละสองร้อยนะครับบ่ไข่นะครับผู้น่ะยังเต็มอยู่ทั้งนี้ก็ดี เอเล่อยู่นี่โอ้ไข่มัน นั่น ไข่งามกระดอก
บ่ได้น้อยไปได้รับเกี่ยวนี่ไข่
ไข่มันหนัก
ไข่หลายบ่
มันบ่มันจะได้หลาย
เอาหัดเป็นถุงมาโหลดเดี๋ยวก็เสียวลงแช่ไว้ อึ่งไข่อึ่งไข่
เอา แบบ อันนั้น แบบโอ้ย
บ่ต้อง
มันก็เลือกแล้วเนาะ
อาล่างให้เลย
คัดคือกันนะตัวน้อยตัวใหญ่
คันบ่เลือกบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันสิเป็นตัวไข่ตัวบ่ไข่อันนี้ไข่อยู่บ่เจ้านี่
ไข่ไข่ไข่หน่อย
ไข่บ่
ใส่รถใส่รถใส่
อ๋อไข่น้อย ไข่บ่ทันปฏิสนธิ นี่ไข่ใหญ่พี่น้องนี่
เอาจับ
นี่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
เอาตัวหน่อยตัวใหญ่ครับ
เออซับกันน้ำด้วยตัวน้อยตัวใหญ่บ่แม่นว่าผู้ลางคนว่าได้แต่ตัวน้อยแต่ของข่อยบ่ได้ว่าอีกละ ตัวใหญ่ใส่น้ำตัวน้อยใส่น้ำแต่ว่าไข่นะครับรับประกันไข่นะครับเนี่ย คัด
ไข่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 
เพราะว่าคัดให้แล้วนะครับนี่ ถุงละโลนะครับพี่น้องในโลนึงนะครับเดี๋ยวสินอก
เอาไปให้
น้ำแข็งไว้นะครับคือจังตัวนี้นะครับในนอกน้ำแข็งไว้แล้วนะครับนี่
เลือกก็ได้
นอกตู้เย็นไว้นะครับ
ให้ตัวนี้ก็ได้ตัวบัวไข่นี่
อันนี้ก็มีอึ่งหวายครับที่ เตรียมถ้าส่งให้พี่น้องเพิ่นมืออื่นมือฮื้อเพิ่นสั่งมาอึ่งหวายโตจงไว้ให้เพิ่นนะครับตัวนี้
ให้ตัวใครแล้วก็
นะครับ
ว่ามันจะผ่า
สิออกจากกะละมังก่อน เอากับบ่ปนกันเด้
คันมีคู่ใหญ่ใครอยู่เนาะมันจังสิบ่ออกเนาะ
เอาตัวที่
โอ้ยขนาดตัวบ่ไข่นี่ก็ตัวบักใหญ่นี่พี่น้องโลละสองร้อยนี่พอซื้ออยู่ครับ
แต่แม่นพ่อถือเอาตัวด้วยนั่นไปให้อันนั้น
นะครับเนาะ นี่เนาะเอาไปเฮ็ดอึ่งหยังก็ผูกคอตาย
เฮ็ดมัมนั่น
เป็ดอึ่งผูกคอตายเจ้าไม่ใช่
แม่นเจ้าอึ้งผูแล้วไปเฮ็ดหม่ำ อึ้งผูก็ตาย
บ่ได้กินกันติดแถวได้เนาะ เอาไปใครเยอะ
เอาไปเฮ็ดอึ่งหม่ำหม่ำอึ่งว่าซั่นซะเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นอึ่งผูกคอตายว่าซั่นเขาเจ้าเอิ้นหม่ำอึ่งนั่นล่ะพี่น้องนะครับนี่
อาจารย์ร้อย อาผสม
นะครับตัวนี้ก็มันเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่นสิบ่มีไข่แต่ว่าก็ต้มกับมันจวดๆคือกัน
ใส่
นะครับ
จากอึ้งผูก็ตาย
โอ้ยตัวนี้บ่ทันได้เลือกเลยนี่บ่ทันได้คัดออกว่าตัวไหนไข่บ่ไข่เด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้ยังอยู่ครับบ่ทันได้คัดนะครับตัวนี้
เอี้ยมันก็ได้ตั้งให้เฮาเลย
นี่นี่นี่ไข่นี่
ใช่บ่เนี่ย
นี่นะครับเอาไข่ไข่
ข้อนักมือ
มึงเลือกบ่เอียนขึ้นหนักแท้
อันนี้ก็ยังเต็มกะละมังอยู่เลยโอ้ยังเต็มกระถังอยู่เลยพี่น้องพุ่นน่ะบางทีละเศร้าขึ้นมาพุ่นน่ะโอ้ย
แล้วมันกลายโลเนาะมันก็หนัก
หลายหลายหลาย
แต่มันไกล
งวดนี้มาหลายพี่น้องครับสั่งมาโลดครับบ่อั้นงวดนี้
เอาออกเอา
นะครับหลายแห้งนะครับ
แต่มันไกลขีดหนึ่งเพราะว่ามัน
นี่เด้อึ่งอึ่งหวายมีตัวหนึ่งอยู่นี่ มาแต่ใส่ในอึ่งหวายนี่
มันลงที่
บ่ คัดออก เอามัดมามัดมาเดี๋ยวเสือลงถังไว้ให้
ย่ายอัน
นอกฟิตเย็นนะพี่น้องนะครับ
ช่วยกันทำบุญนะ ปลาไม้โทรไปน่ะ เองแบบนี้
โอ้ยกำใจกำใจแล้วยายเนาะเออ นี่แหละมันจังแมน อ่ะนี่โลหนึ่งพอดีครับพี่น้องนะตาสั่งเฮาเป๊ะนะครับ
เพราะว่าสั่ง
ปะจุจุจุผสมมัดเถอะ
เนี่ยตัวนี้บ่ทันได้สั่งเด้นี่
มาเอามาสั่งก่อน
เอาได้เอา มันติดเตียนออกของเรา
เอามาหน่อยๆก็ละมั่งนะ โอ้เป๊ะเลยเป็นผู้เป็นผู้สร้างพี่เป็นผู้ใจมั้ย
โอ้มือแม่ขาคือเป๊ะแต่มือแม่ขานี่
สิไปกูกัน
มือแม่ขาคือเป๊ะแต่ว่า
อีกตัวหนึ่ง
นี่ครับนอกเลยครับพี่น้องบ่ต้องลวกครับเพราะว่า คันลวกไปแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเปื่อยว่าซั่นเพื่อสิฮอดนะครับมันสองมื้อสามมื้อจังฮอดมันเปื่อยนะครับก็เลยบ่ลวกนะครับนอกสดๆไปเลยจังซี่เลย นั่นเห็นบ่ไข่ออกแล้วมันถึกน้ำเนาะยายเนาะ
แม่น
มันถึกน้ำไข่มันออก
ใส่ไว้ที่ยังก็น้ำขัง
อืม เอาแผนกมัดแผนกสั่ง
แก๊สหุงออกมาหอดกันล้างหม้อขึ้นแล้วก็ล้างน้ำ
อันนี้กิโลละสองร้อยนะครับอึ่ง อ่าคัดไข่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นอึ่งตัวผู้หรือว่าอึ่งไม่ไข่นะครับกิโลละสองร้อยแต่ว่ากระต้มแซ่บคือกันพี่น้อง นะครับส่วนอึ่งไข่นี่กิโลละสี่ร้อยนะครับเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลยนะครับเนาะ add ไลน์มาหาอาจารย์หลอยเลย
นี่หยั
มาตูดมาพี่สันเฮา
ง
เอาสูตรไป ตัวหน่อยตัวใหญ่ใส่กัน
เอาผู้ใดมัดผู้ใดสั่งเอา ผู้ใดเลือก
โอ้ยไข่ออกเบิดละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเปล่าเด้อมันสิเบิดก่อน
มันสิเบิดก่อนได้นี่
ก็เอาออกมาเด้อจากน้ำ
โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน
มันเอาน้ำใส่มันเต็มมันก็ไข่ออก
นี่หยังวางเอาลงมาพี่
สะอ่อนสะอ่อน เอาไก่พ่อไก่ตอดยังอ่ะ โซ่โอ้ โอ้ยไม่ใหญ่นวลละมวนไหล <laughs> ขัดแม่นไปไต่ยังไงสิมวนเนาะใหญ่เนาะ
แห้งสีมวนแห้ง
อืม
ได้ยินว่าเอื้องเอื้องกับหูสั่นทั้งห้องลูก
หูสั้นขนาดเลยว่าติ เฮ็ดอึ่งแดดเดียวเฮ็ดปลาแดกอึ่งแน่นะครับพร้อมส่งให้พี่น้องอึ่งแดดเดียวก็หลายครับตอนนี้ ปลาแดกอึ่งก็มีนะครับแต่ว่าเฮ็ดแล้วบ่ทันเป็นดอกปลาแดกอึ่งเพราะว่าหมักใส่ถังไว้อยู่ หมักใส่กระปุกไว้อยู่เดี๋ยวมื้อแลงสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงอีกอยู่ นะครับสำหรับปลาแดกอึ่งกับอึ่งแห้งนะครับตอนนี้มีจำนวนหลายเติบอยู่อึ่งแห้งนะครับเนาะ
ไป
โอ้บักหลายหนึ่งตัวเนี่ย
หลายหลาย
พอมัดแล้วนะอันนี้เฉพาะตัวไข่เนาะ
หลายแสนโอ้ยเออแสน
ครับผม เฉพาะตัวไข่ นะครับกำลังมัดกันอยู่นี่พี่น้อง
อีก สอง
ตัวบ่ไข่เฮาก็คัดออกนะครับตัวไข่ก็คัดใส่ นะครับ ย่างหลายบ่อยู่ในถังข่อย โอ้ย่างบักหลายหนึ่งตัวนี้ เอเล่เลยอยู่ในถังก็ดี ตัวนี้เบิดแล้วบ่ยาย
เบิดแล้วตัวนั้น
โอ้ในถังเป่าเนาะ เอ้ามาผู้ใดมานำนี่มาไม่ใช่หน่อย
แมน
โอ้ย รวมนับรวมเลยจะโลบาทนี่แน่ๆออกแล้ว นับรวมในจักโลขอเสียลงถังเด้อบาทไหนเด้อ เอาลงถังกันพี่น้อง
เบิด
เถื่อเพิ่นสร้างมากก็จะได้ส่งเลยพร้อมส่งเลยเออเอาอวยมาทางพี่บาทนี่
เรื่องเบิดแล้วเขามาแล้ว
ตัวผู้บ่มันห่วงนี่ฮะ
ตัวผู้
เนาะ โอ้ซ้ำจักจันเนาะ อันนี้ก็ไข่บ่ยายนี่ ดำๆนี่แม่นบ่นี่
ไอ้แม่
บ่เงียงเบิ่งไข่หรือแมงเมา บ่ โอ้ยอย่าฟ้าออก
ตัวไข่มันได้ยังหนามันน่ะ
เออ
หลังสีแดงแดง
อึ้งฝนตกอึ้งไม่ออกคือนี่ไร
มามามาเบิ่งอึงเบิ่งอึง
มาเบิ่งโอ้ยจะมันอึ้ง
เป็นอึ่งเลยตอนนี้
จะเป็นแม่นอึ้งอีหลีหรอ
แสนเป็นกี่ข้างโคกบ่ ปูประมาณอึ้งไข่บาดเขาเจ้า
จะแม่นอึงงอเงียงอเงียอยู่มามามาอึงผูก็มีอึง
เขาเจ้ามากินเนื้อมันเขาเจ้าก็อึ้ง
อึงแม่ก็มีตัวใดมากินเนื้อก็อึงผูตัวใดมากินไข่ก็อึงไข่
บาทเป็นใคร เบาบาท
อ้าวแล้วล่ะบ่มามาสินับลงบัดนี่
มันลืมนะ
โอ้ยฝาถังก็เปิดบ่ได้
หมดแล้วอันเอามา
เออเปิดฝาถังไว้ก่อนบัดนี่ มันจังสิบ่งำใส่มือเจ้าของ เอามาบัดนี่นี่เนาะตัวไข่เนาะ
นับอย่าง
ตัวบ่ไข่ก็สิได้ขีดไว้คือเก่านั่นละ
กินอื่นเผาดอก มันจะแซ่บ
สอง สี่
อึ้งไข่บ่อึ้งอึ้งอึ้งบ่ไข่เลย นี่โอ้ยมันก็เนื้อเลยเนาะ
อึ่งบ่ไข่มันเหนือหลาย
หก แปด
เป้ที่รู้ว่าเนี่ยเรื่องเขาตัวใหญ่มันออกไป งัด
สิบ
เอาเอาอืม
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
โอ้ขายโลเลย
มีบ่อึ้งไข่นี่บ่
คนคน
เออ
ถุงหนึ่ง
ยี่แปดอ่ะประมาณยี่สิบแปดโลครับเฉพาะอึ่งไข่ส่วนอึ่งบ่ไข่นี่หลายพี่น้องนะครับบ่ต้องห่วงเลย นะครับอึ่งบ่ไข่นี่หลายแห้ง สั่งมาเลยสั่งมาเลยนะครับเนาะ
ยังอยู่
อึ่งบ่ไข่กิโลละสองร้อยอึ่งไข่กิโลละสี่ร้อยนะครับ
ยังอยู่บ่เนี่ย
เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป
เอ๊ะตัวมันไข่นี่
ยังแล้วว่าแล้ว
โอ้พุ่นตัวบ่ไข่โอ้ตัวไข่ก็ยังอยู่พุ่น
นี่แองเอาใส่มันพอ
ยังอยู่
ได้อยู่ดอกประมาณสามสิบโลสี่สิบโลบ่ฮอดดอกสี่สิบประมาณสามสิบกว่าๆเนาะนี่ครับ
สามสิบกว่าๆนี่
เพิ่นเลือกว่าท่านแล้วก็มีอึ่งไข่ นะครับส่วนอึ่งบ่ไข่นี่หลาย นะครับ ส่วนอึ่งไข่นี่ประมาณสามสิบโลเด้อพี่น้องเด้อนะครับสั่งมาก่อนได้ก่อน นะครับผมเนาะมาทีหลังอาจจะหมดก็ได้นะครับเนาะ
คัดตัวใหญ่ออกเลย
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้
ไข่หลาย
ให้ผู้เฒ่าเฮ็ดอึ่งซอย นะครับสีนอกไว้ให้มันสดๆเลยนะครับบ่ได้ลวกคืองวดก่อนเพราะว่างวดก่อนนี่มัน
เล็ก
งวดก้อนเนี่ยมันลวกแล้วมัน มันเป็นแบบว่ามันเปื่อยเพิ่นว่านะครับย่ามน้ำแข็งละลายแล้วก็เลยบ่บ่ลวกนะครับเอาลงสิโลดนะครับเนาะอ่ะ จวดจัดจวดจัดเฮา โอ้ขากหลายขากหลาย
ที่ใดละบ้าง
มีแต่ตัวงามๆเอ้าไม่ใหญ่มาละมามา
ไข่นะจ๊ะไข่
ที่ใดละบ้าง
มายายมามาเบิ่งมาเบิ่งอึ่งไข่บ่ไข่นี่งามๆเลยนี่มา
มามามาโอ้แซ่บแซ่บ
เอาเลือกเอายายเลือกเอาผู้มาใหม่นั่น จังไดตัวใดเลือกเอาเด้อครับเด้อตัวไข่ตัวบ่ไข่เลือกเลยครับ ตัวบ่ไข่กะ ตัวผู้นี่ก็มีครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สินับอีกลูกข่อยหลงแล้วล่ะบ่เป็นหยังถ่าถ่าตัวนี้นำ
โอ้ยนับ
ถ่าตัวนี้นำเนาะ
มันจังแล้วเพราะมันเอาให้แล้ว
เออถ่าหมูมานำบ่เป็นหยัง
แล้วเธอเดียวจังนับ
นะครับ ตัวนั้นคือบ่ไข่เนาะตัวนี้กับบ่ไข่นะครับผมเป็นอึ่งผูนะครับเนาะ ตัวกิโลละสองร้อยนะครับกิโลละสองร้อยนะครับตัวไข่กิโลละสี่ร้อยนะครับนี่เนาะ
ตัวไข่อยู่
นะครับแอดไลน์มาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อฝากแอดไลน์มาเลยนะครับสำหรับผู้อยากได้อึ่งนะครับผม นะครับจวดจัดมาเลย
สามหมื่น เฮ็ดอึ้ง
อึ่งผูนะโลละสองร้อยอึ่งผูนั่น อึ่งอัน
เอาเครื่องโลอีกบ่
อึ่งสิ้นอึ่งสิ้นบ่แม่นอึ่งผูดอกอึ่งสิ้นอึ่งบ่ไข่ เออ
เจ็บแล้ว
เจ็บเอวเลย ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพ่อเอ้ย
ข้าวที่วิวานจนกรอบ นี่ว่ะ มันแดดหลาย
ใครจะได้ไข่มาเอาอยู่มือไฟนี่
นั่นใครติดมือนะทั้งนั้น
ก็มีเพิ่น
<laughs>
เธอสิ
อ่ะเดี๋ยวขนลงตู้มันเบิดก้อนบัดนี่ นะครับพี่น้อง ฟิตเย็นไว้ก่อนนะครับ พร้อมส่งให้พี่น้องพุ่นละวันที่หนึ่งที่สองพุ่นละนะครับพี่น้องวันจันทร์อังคารพุ่นละส่งให้พี่น้องเลยนะครับเนาะอ่าโอเคครับแอดไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วไปแล้ว